การทำอย่างนี้นะเรียกได้ว่าปฏิบัติกรรมฐานอยู่ตลอดเวลาทุกอิริยาบถ ถ้าถามว่ากรรมฐานข้อไหน ก็บอกกรรมฐานข้อธรรมานุสติ เรามีธรรมานุสติอยู่ตลอดเวลาทุกอิริยาบถทุกกระเบียดนิ้ว เป็นธรรมานุสติ ธรรมะเป็นสิ่งสูงสุด อย่าลึกถึงและปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาเป็นธรรมานุสตินี่ช่วยได้ธรรมะช่วยได้เพราะเหตุนี้ คำว่าหน้าที่นะคือสิ่งที่ช่วยให้รอด คำว่าธรรมะมันเป็นคำเดียวกันมันก็คือสิ่งที่ช่วยให้รอด มีธรรมะเป็นที่พึ่งช่วยให้รอด เป็นพระเจ้าที่แท้จริงที่จะช่วยให้เรารอดยิ่งกว่าพระเจ้าชนิดไหนหมด ถ้าเราจะมีพระเจ้าก็คอยเหลือบไปทางธรรมะเลย ปฏิบัติแล้วช่วยรอดช่วยให้รอด ไอ้พระเจ้าที่ไม่รู้ที่ไหนได้แต่บนบานบวงสรวงอ่อนอ่อนร้องอ่อนวอนอย่างนั้นเป็นไสยศาสตร์ ไม่ใช่ความจริง ขอพูดถึงคำว่าไสยศาสตร์สักนิดว่า ไสยศาสตร์นั่นมันเป็นหลัก ที่มีไว้ปฏิบัติที่มีไว้สำหรับคนปัญญาอ่อน ไม่อาจจะเข้าใจอย่างที่เรากำลังพูดเนี่ยหน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็รอด เขาไม่เข้าใจก็ไม่อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกพอใจในการทำงานได้ ก็ต้องไปบนบานอย่างไสยศาสตร์พระเจ้าผีสางเทวดาที่ไหนก็ไม่รู้เป็นเรื่อง การกระทำของคนปัญญาอ่อน ก็น่าสงสารนะเพราะปัญญามันอ่อนก็เก็บไสยศาสตร์ไว้ให้คนปัญญาอ่อน พุทธศาสตร์แปลว่าศาสตร์ของคนตื่น ที่ไสยศาสตร์นะก็ศาสตร์ของคนหลับ คำว่าไสยะแปลว่าหลับพุทธะแปลว่าตื่น มันมีพุทธศาสตร์ก็คือศาสตร์ของคนตื่นมีความรู้ของคนตื่นมีสติปัญญา เมื่อคนตื่นไม่หลับด้วยอวิชชา ที่ไสยศาสตร์ศาสตร์ของคนหลับมันไม่มีปัญญาถึงขนาดที่จะตื่นจะรู้จะเห็นแจ้งได้ แต่เผอิญว่ามันมีแปลได้อย่างหนึ่งไสยะแปลว่าดีกว่า ไม่ว่าดีกว่าไม่มีอะไรเสียเลย ไสยศาสตร์สำหรับคนปัญญาอ่อน มันดีกว่าไม่มีอะไรเสียเลย ก็ยกให้เป็นมรดกของคนปัญญาอ่อนเราไม่ต้อง เมื่อเรามีพุทธศาสตร์แล้วก็ทำอย่างว่า สามารถจะทำให้มีความสุขอยู่ได้ทุกอิริยาบถ ทุกกระเบียดนิ้ว เมื่อวัดโดย โดยเวลาก็ว่าทุกวินาที วัดโดยพื้นที่ก็ทุกกระเบียดนิ้วมีแต่ความถูกต้องมีความเป็นสุข ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวไปในท่าไหนอย่างไร ว่าทุกกระเบียดนิ้วและทุกวินาทีมีความสุข ด้วยสิ่งที่เราทำอยู่เป็นประจำนั่นแหละแต่เราไม่ได้ทำด้วยความรู้สึกเป็นธรรมานุสติว่านี่คือการปฏิบัติธรรม เราก็เลยไม่รับไม่ได้รับประโยชน์อันนี้ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นสุขทุกอิริยาบถทุกกระเบียดนิ้ว ที่ก็ที่ทำอยู่อย่างเดิมล่ะก็มีสติสัมปชัญญะเข้ามา มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่มีความสุขพออกพอใจชื่นใจตัวเองอยู่ ทุกกระเบียดนิ้ว โดยพื้นที่ ทุกวินาทีโดยเวลา นี่ทำอย่างนี้เรียกว่ามีธรรมานุสติ ปฏิบัติกรรมฐานในข้อธรรมานุสติอยู่ ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็น คนอาชีพไหน จะเป็นเศรษฐีเป็นราชามหากษัตริย์จะเป็นพ่อค้าเป็น ชาวนาชาวสวนเป็นกรรมกรก็ตาม สามารถจะทำให้ หน้าที่เนี่ย เป็นธรรมะและพอใจและเป็นสุขอยู่ตลอดเวลา เมื่อจิตมันรู้สึกเป็นสุขแล้วมันก็ไม่ต้องการอะไรอีก แต่เขายังไม่รู้จักทำให้มันเป็นสุขไม่รู้สึกเป็นสุขแม้ว่าจะทำหน้าที่นี้อยู่ตลอดเวลา ถ้าเราทำหน้าที่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเราก็รู้รู้จักทำให้มันมีความหมายเป็นหน้าที่ หน้าที่คือธรรมะเมื่อปฏิบัติธรรมะก็พอใจเมื่อพอใจก็เป็นสุข ตลอดเวลา เนี่ยไอ้ความลับมันอยู่ที่ว่า ถ้ารู้ว่าไอ้หน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่ มันก็จะสามารถทำให้เราเน่ะเป็นผู้มีธรรมะหรือปฏิบัติธรรมะอยู่ตลอดเวลาทุกวินาที ทุกพื้นที่ทุกกระเบียดนิ้ว ถ้ามันไม่รู้ก็ทำทำเปล่าๆไปอย่างนั้นทำไปเลยที่ว่าทำความเคยชินตามความจำเป็นบังคับหรือตามที่เขาทำเราก็ทำ ไม่สามารถจะทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นสุขได้ทุกอิริยาบถ นี่มันเสียเปรียบกันอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าจะต้องเพิ่มงานอะไรให้ เท่าที่ทำอยู่ทุกวันตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้า ถ่ายจาระปัสสาวะก็อาบน้ำก็กินอาหารแต่งตัวไปทำงาน ทำงานกลับมาแล้วก็กลับมาก็ อาบน้ำกิน ล้างหน้า อาบน้ำกินอาหารอย่างอย่างอย่างนั้นตลอดเวลา เรียกว่ามันถูกย้อมอยู่ด้วยความรู้สึกพอใจพอใจว่าเป็นสุขเนี่ยอยู่ตลอดเวลา พอค่ำลงจะนอน นึกย้อนหลังทั้งวันนี้ทำอะไร อ่ามันก็รู้สึกว่าทำ ปฏิบัติธรรมะ ทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลาเป็นที่พอใจอยู่ตลอดเวลาโดยความถูกต้องตลอดเวลา ก็ยกมือไหว้ตัวเอง จะไหว้ด้วยกิริยาท่าทางจริงๆก็ได้หรือไหว้ในใจก็ได้เหมือนกันนะ ยกมือไหว้ตัวเองพอใจอิ่มอกอิ่มใจ ที่สุดนั่นน่ะคือสวรรค์แท้จริงสวรรค์แท้จริง ที่เรากำลังมีอยู่ ให้ถือเป็นหลักได้ว่าเมื่อไรพอใจตัวเองจนยกมือไหว้ตัวเองได้เรื่องวันนั้นเรามีสวรรค์อันแท้จริง สวรรค์ต่อตายแล้วนั่นยังไม่รู้อยู่ที่ไหนนู่นแล้วมันไม่รู้จะไปจริงกันที่ตรงไหน สวรรค์นี่จริงรู้สึกพอใจเป็นสุขใจแท้จริงอยู่ตลอดเวลาจนยกมือไหว้ตัวเองได้ นี่สวรรค์ต่อตายแล้วนะถ้ามันมีจริงมันก็ขึ้นอยู่กับสวรรค์นี้ ถ้าเราได้สวรรค์อย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องกลัวตายแล้วก็ได้สวรรค์ทุกอย่างที่มันมี ที่ในทางที่ตรงกันข้ามเราทำอะไรผิดพลาดโง่เง่าอวดดีก็ตาม นึกถึงตัวเองแล้วเกลียดตัวเองเกลียดขี้หน้าตัวเองอย่างนี้นั่นคือนรก นรกที่แท้จริงที่ตกอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ คือมันทำผิดนะ ตกนรก ถ้ามีตกนรกแท้จริงอย่างนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้แล้วไม่ต้องสงสัยตายแล้วก็ไปตกนรกทุกชนิดที่มันจะมี